สมัครอะไร มาบอกแม่ที่สมัครอะไร สมัครอะไร ฮะ ทำอะไรนะ โอ้กีตาร์โปร่งกับใคร โอ้ โอ้โห กีตาร์โปร่งหมดเลยเหรอนี่ เหรอ
โอ้ยยันเบอร์โจ้ครับนี่
เว
นี่เหลือหนึ่งสองสาม นี่เหลือหลายอยู่เหลือหลายอยู่
เหรอ ก็ต้องให้เกียรติพี่เขาก่อน ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่น
เอาเป็นที่ต้องเสียหลายให้น้องครับ
ไม่ได้ เออสามสิบสองคนแล้วเหรอรับเท่าไหร่
สิบห้าครับ
โอ้ยตายแล้ว ต้องซื้อกีตาร์โปร่งมาคนละตัว
รับสิบห้า แล้วก็เสียเขียน
เออไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้ กีตาร์โปร่งฮะ เยอะ ของเรามียี่สิบเดี๋ยวแม่จะไปซื้อมาไว้ให้อีกสักสิบตัว
ผมอยากผมไม่ได้ลงอยู่นี่
เออเพิ่มไปเพิ่มไป ยูริ ปากเป็นหลาย แฮมมี่มาให้แม่ตีก่อน แฮมมี่เออ ทิว ดูแต่โทรศัพท์ทั้งวันเหี่ยเลย
เขียนแล้วครับ
เหรอออโต้เหรอนี่ เห็นไหมแม่เก่งไหม ก้าวประจันบานแกแม่จำได้ทุกคน ก้าวประจันบานแกแม่จำได้ทุกคนโดยเฉพาะแฮมมี่ เอะอะโวยวายกลัวไม่ได้ลงเมื่อกี้นี่ เดี๋ยว ชมรมกีตาร์โปร่ง เดี๋ยวแม่จะซื้อมาให้อีกสักสิบตัว สิบตัวเลย สู้ๆนะเวลาขึ้นไปบนเวทีสาวกรี๊ดแกชอบไหม <laughs>
มาเลยครับ